อ้าว อ้าว ไม่ให้เข้าบ้าน กำลังฟักไก่ให้ จะเข้าบ้านเอา แต่ละตัวเอาเอา อย่าเพิ่งเข้าลูก เดี๋ยวถ้าลูกเข้ามามันฟักไม่ได้เดี๋ยวไปโดนมีด เอาเอา นี่เอา รอเป็นแถว อ่าแย่งกันเข้าแย่งกันเข้า แย่งกันเข้าเอาแย่งกัน เออเอาเอา เอากัดกันเองอีก กัดกันเองอีก รอก่อนลูกรอก่อน รอก่อน รอ รอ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 โอ้ย อืมฮึฮึ ดูดู ดูจะเข้าบ้าน แม่เขาฟักไก่ให้อยู่ในบ้าน ดูดูดู เอา เอาเอา จะเข้าบ้านจะเข้าบ้านจะเข้าไปกินอาหาร ไม่ต้องมาหาพ่อเลย ไปรอเลย เดี๋ยวก็ได้กิน อืมอืมจะเข้าให้ได้เอา เอาเอา จะเข้าให้ได้ ไม่ยอมนี่ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมกันเลย เอาเอาโดดเอาปีน โอ้ยโอ้ย รอแป๊บเดียว เว้ยเดี๋ยวก็ได้กินลูก รอแป๊บเดียวน่ะ เฮ้ย รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว รอก่อนสิ รอก่อนรอก่อน แม่คะหนูหิวแล้ว หนูหิวแล้ว โอ้ย กำลังกินครับกำลังกินเลย จะเข้าให้ได้เอา เดี๋ยวเลือดเดี๋ยวมือเลือดแล้วลูก โอ้ย เอาเอาเอา เดี๋ยวที่ลูกโอ้ยใครจะไปทำได้ทันใจเนี่ย ดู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 เอา เอาเอามันเข้าได้ที่ไหนล่ะลูก หาทางเข้า เอาสโน เดี๋ยวก่อนสโนเดี๋ยวมือมือเลือดเดี๋ยวเหอะ เป็นสังกะสีนั่นน่ะลูกรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอืม โอ้ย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  ก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับเวลาเขาหิวนะครับเวลาเขาหิวเนี่ยมันจะวุ่นวายหน่อย จะร้องอย่างนี้แหละ กำลังกิน โอ้ยโอ้ยอย่าโดดลูก โอ้ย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  อืมดูดูดู ให้ช่วยอย่ากัดกันลูก อ่ะ โอเคนี่แหละครับคลิปนี้วุ่นวายเหลือเกินครับพี่น้องครับ